ค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถ Toyota Camry ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้เป็น Camry ปี เก้าเก้า ค่ะทุกท่าน เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ ใช้ได้ด้วยค่ะ กระจกปรับข้างเป็นไฟฟ้าค่ะ รูปโฉมแบบนี้เลยนะคะ ราคาถูกๆค่ะตามสภาพ เครื่อง สองจุดสอง SEG รถสวยเดิม คานหน้าเดิม หลังเดิม ประตูเดิม ซอกเดิมค่ะ รถไม่มีชน ไม่เคยจมน้ำนะคะ เครื่องเกียร์ดีมากๆ ช่วงล่างดีค่ะ เพลาขับซ้ายขวายังไม่ดังนะคะ ขับขี่สบายค่ะ เพลงเพราะ ราคาจับต้องได้ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้ต้องบอกกันก่อนว่าต้องตัดสดนะคะทุกท่าน รถไม่เคยติดแก๊สค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางดีค่ะ มี airbag มี ABS นะคะ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ปรับข้างก็ไฟฟ้าเช่นกันค่ะ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนมีให้ครบครบ รถพร้อมขับพร้อมใช้ราคาเบาๆนะคะ พิกัดดูรถได้ที่สวนสยามค่ะ ติดต่อนัดหมายไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินขอนำเสนอเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ